เร็วๆเว้ย
แฮนจะเป็นอ่อนอวยรถดึกๆถึงเที่ยงคืนแล้วเจ้าน้อยเขาเลยสิเคลี้ยงเกิบมาหาเฮาแล้วนี่
เร็วเร็วเร็ว
อู้ทะเบียนทะเบียนเราต้องเจิมทะเบียนเร็วโอ้ยพี่เหน่งทำไมรถน่ารักจังเลย
เร็วเร็ว เจ้าเจ้า เร็ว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 
เดี๋ยว เดี๋ยว
น่ารัก
น่ารักบ่น่ารักบ่
มันเป็นรถขี้ถี่นะนี่พี่เหน่งเขาบอก
รถที่ดีนั่งคนเดียว
นั่งผู้เดียวเท่าไรไอ้เท่าไร
โอ้ยหมื่นกว่าบาทเลย
โอ้ยสื่อน้ำเนี่ย
โอ้
เอา
มันเป็นรถขี้ถี่จริงๆนะพี่เหน่งตอนแรกน่ะนิวอยากได้อยากได้แต่มันเป็นรถขี้ถี่ไหม
พี่กี้พี่กี้ พี่กี้มาช่วยคนนี้
ไอ้ไอ้ ไอ้เท่าไรอันนี้นะ
ไอประมาณ เกือบสองหมื่นครับผม
อืม
แล้วรถอันนี้มันแพงได้รถเด็กๆ
ไม่น่ารัก
น่ารักนะ
เดี๋ยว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 มันมันต่ำด้วยมันต่ำเดี๋ยวนะ
น่ารัก อ่ะมาตามมาตาม
อ่ะพิจิตไอพิจิตลงมาจับคอ
เอาพี่กี้พี่กี้พี่กี้เออพี่ พี่มิงเออ
บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าเขาโจมอีหยังมาค่ะ
โอเค
โอ
เอฟซีค่ะ
แพงเด้รถอันนี้นะ
้
เอาเอาลองเบิ้งลองเบิ้งลองเครื่องไงไอ้
รถน้อยฮอนด้าเนี่ย
โอ้ยพี่เหน่งพี่เหน่งเหมือนข่มขืนรถขับน่ะ
เบิ้ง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 
เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้นะคะ
โอ้ย
ก็เขาเคี่ยวเอาคันนั้นอยู่แล้วตอนนั้นน่ะคัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เหมือน
น่ารัก
เหมือน
แดงน่ะ
ว่ะ
เหมือนข่มขืนรถน่ะ
เขาชอบรถเล็ก
ว่าเซน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่าเซน
นั่น
อุ้ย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 
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงเพราะเสียงเพราะเสียงเพราะ
รถแต่งรถแต่งรถแต่ง
ไหวมั้ยเนาะ
โอ้
นั่นนั่น
นะครับ
นั่น
โอ้เปิดไฟไหมพี่นิ่ง
เบ้ยเอาเอาลอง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 
เปิดไฟพี่เหน่งเปิดไฟ
ไฟไหม
เปิดไฟยังไงเนาะมันเนี่ย
โอ้โหไฟคือเป็นแบบนี้มัน
เอาเปิด เปิดไฟบ่เป็น
โอ้ยพี่เหน่ง
เปิดไฟมาเป็น
น่ารัก
เอาไฟคือซิ่งได้บัดนี้
ฮะ
อุ้ยอุ้ยไฟขึ้นงามเถอะปะ
เอาไฟคือหลายสเต็ปได้บัดนี้
ไฟวิบวับไฟวิบวับอุ้ยพี่เหน่ง
อุ้ยสายไล่สเต็ป
อ๋อ
พี่ชิดเจ้าบ่มีเจ้าเซย
คอยต้องจัด
เจ้าต้องรุ่นนี่เจ้าเบิงเด้อ
คอยต้องจัดแล้วครับ
เดี๋ยวว่านะบอกเอาไอ้น้อยเถอะ
โอ้ยพี่เหน่งน่ารัก
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
บ่รุ่นรุ่นนี้เมียกับบ่ให้ซ้อนหรือว่าถ้าถ้าถ้าเมียขับกับบ่ให้ผัวซ้อน
ผู้ใดครับผู้นั้นบริสุทธิ์ครับไปแล้วครับไปแล้ว
พี่เหน่งน่ารักว่ะ
ก็เป็นแต่ห้าเสียรถเจ้าไหม
ตะมุตะมิแหม
โอ้ครับ
อ้าว
อ๋อ นะคะรถใหม่นะคะถึงถึงป้ายจะไม่แดงแต่ของมันแรงนะคะ
โอ้รถแรงครับรถแรง
รถ
รถ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเขาเราซองทะเบียนอีกรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชิดพี่ชิดพี่ชิดเขาบอกว่ารถซื้อแกงจะไปแพงได้ไงใช่ไหม
รถซื้อแจงจะจะจะแรงได้ไงครับ
ไอ้เจ๊ยิงยัวไหมอ่ะ
ยายซ้อนได้ไหม
นี่ครับ เราต้องส่องทะเบียน
ยายยายลอง
บอ
นะครับ
นั่งดู
บอบอแม่เขาเป็นรถเขาเรียกว่ารถเห็นแก่ตัวว่าจังสิ
แต่ว่ามันไม่มีที่นั่ง อ่า
ขับผู้เดียวนั่งผู้เดียว
ให้ให้ให้ยายค่ะ
ไม่ใช่
เอานะเขานั่งได้อยู่
ได้อยู่ ดับเลยดับเลย ไปโทรมา
เอาเมียมา
นั่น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 
เออ
ชมน้ำหน้า
ดูนะคะโอ้ยไหนดูทะเบียนพี่เหน่งสิ
กลาหัวโจ
ฮะ
ถึงป้ายจะไม่แดงแต่รถมันแรงน่าดูนะคะ
แต่ถึงป้ายไม่แดงแต่คนนี่ขับแรงหลิวเตอร์หัวนะ
สามสองห้าแปดอือ เฮ้ยน่ารักน่ารักพี่เหน่ง
พอ พอขับไปก็ก็แก๊กแก๊ก
ใช่ไหมเออ
อืม
คนนี้เอามาจากไหนนะ
เป็นไหนเป็นไหน
เอาไปซื้อหรือว่าอีเบะข่อยก็ได้
เออ
รู้แล้วแต่เอามาจากร้านไหน
ฮะ ในในเต่างอยในเต่างอย
อ๋อตรงตรงตรงโค้งตรงนั้นใช่ไหม
ไปเอาคือไปตังหึงคือเวนฉัน
ฮะ
ไว้ไม่พี่เหน่งเราหักลงไปวางแรงนี้ดูดูไว้หรือเปล่า
มันหูเจ้าบอก
ดู
ดูไว้หรือเปล่าหรือว่า
ดูไว้แล้ว
อ๋อ
ใช่ไหม
ดูไว้แล้วก็คือดูในเน็ต
ดูไปแล้ว
อ๋อ
อืม ดูในเน็ต
อ๋อแปลว่าเขาโพสต์เขาโพสต์ตัวนี้ใช่ไหม
เท่าไหร่นี่คะ
อันนี้สองหมื่นครับประมาณสอง
จ่ายชนงดทวง
อืม
สดเลยเพราะว่าเป็นรถ่บ้าน
นี
หมายถึงว่ารถ
รถมือต่อมือรถมือต่อมืออ่
ไอ ใช่มือต่อมือ
อื
า
มครับ
เป็น
มันน่าสนนะครับรถแบบนี้มันน่ารักเลย
เดี๋ยวพี่พี่ชิดพี่ชิด ระดับบอสสิไปซื้ออย่างเออเงินสดอย่างเดียวระดับบอสซื้อเงินสดอย่างเดียว
เงินครับเงินครับสดอย่างเดียวโอ้ยบอสเด้อ
ฮะ
บอสอะไรเนี่ยบอสนา
ผ่อนเฮาบ่ผ่อน
เอ่อบท เออเขาเรียกว่า
อ่าอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
รถชื่อว่า
อันนี้อันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
มังกี้มังกี้
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้าน
เดี๋ยว
บอสบอสโลกน้ำสาม
หมู่บ้านหมู่บ้านมหา
อ่าถือถือ
สหายได้เนี่ย
เศรษฐี
ถือถือ
บอสโลกน้ำสามสหายได้เนี่ย
ถือถือถือชิด
เอาเอา
โอ
เดี๋ยว
แม่แม่จะบอก
้
เดี๋ยว
เด้อ
ยนัว
มาดามนั่งท้ายบอสก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้เลยเอาเลย
อื
เจ้าเจ้าจะขี่เด้อค่อย
ม
อ่
เจ้าอย่าขี่เลย
นั่ง
าดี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 
โอ้ยถ่ายคลิปครับผม
เบอร์
ซัมนี่ก็เอาแม่เพิ่นว่าซัมนี่ก็เอา
หน้าปกหน้าปกหน้าปก
ฮะ
หน้าปกหน้าปกหน้าปกนะครับผม
เออ
นะครับรถรถรถซื้อแกงจะแรงได้ไงนะครับผม
รถซื้อเก่งจะแรงได้ไงโอ้ยเบิ่งลักษณะเมื่อกี้นี่แหงอยู่
โอ้ยสุดยอดเลย
อุ้ยแห้งอยู่ดิ
มันพอ
พี่ชิดพี่ชิดเราต้องสั่งคอนเทนต์ใหม่ได้เนี่ย
มันเป็น มันเป็นเครื่องร้อยยี่สิบห้าซีซี
นั่น
อุ้ยเรายิ้มหาเลยเด้อ
พี่เน่ง
อุ้ยครับผม
ใช่
พี่เน่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเนี้ยนะพอตัวนี้ออก
ผม
ฮะ
มามันจะกลายเป็นคอนเทนต์ใหม่มากบรถไฟฟ้า
มันจะเป็นคอนเทนต์ใหม่
ใช่ไหม
ทันที
อ่ามันจะโอ้รถไฟฟ้า
นิวบอกเลยนะคันนี้จะกลาย
เดี๋ยวเรา
เออ
เป็นกบรถไฟฟ้าทันทีเลย
เราเราจัดคอนเทนต์ เอาหมู่บ้านเศรษฐีเราต้องซื้อคนละ
น้องนิว เดี๋ยว
เราต้องคนละกัน
คันนะครับ
โอ้โหแล้ว
อ่าเรา
เดี๋ยว
คนละคัน
ต้องคนละคันนะครับ
ก็มีคนซื้อเนาะ
นั่นนิวบอกเลยรถไฟฟ้านี่สิ
มัน มันขับทางไกลได้ด้วย
ใช่มันขับทางไกลได้
ทางไกลได้ด้วย
บอบออันนี้อันนี้เราเราต้องใช้เท้าถีบไหม
ด้วย
อันนี้เขาแอบเปิด
เป็นเกียร์ปกติ
เขาแอบ
เกียร์
นั่น
เปิดตัว
ธรรมดาบิดไปเลย
เกียร์ผู้หญิง
อ่า
ก็ก็เป็นเกียร์ผู้หญิงอันนั้น
บิดไปเลยมะ
ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับด
ได้ได้ได้
คือจังหม้อไส้เวฟแม่แม่แม่เป็นเกียร์หม้อไส้เวฟครับ
ีเออ
เกียร์มอเตอร์ไซค์เวฟแมน
เออ
เวลายายสตาร์ท
เครื่องเวฟ
เครื่องเวฟ
บ่
เครื่องเวฟ
นะครับเออ
ได้ทีบแม่นบ่
เครื่องเวฟ
เครื่องเวฟ
แมน
ใช่
โอ้ยค่อยซื้อก็ได้วะ
แมน
ครับอันนี้มันอ่า
เงินยูทูบนี่ล่ะ
มันเป็นเขาเอามาทำให้มันเล็กลงแรงแรงมาก
ใช่ใช่ใช่
โอ้ร้อยยี่สิบห้าแรงม้ามันเออ
ร้อยยี่สิบห้า
ถือถือ
ร้อยยี่สิบห้าเนี่ยร้อยยี่สิบห้าซีซีมันแรงนะพี่
ใช่ใช่
ใช่
เออ
นี่
เขาเรียกว่าเป็นไซส์มิ
มันซ้ำเวฟร้อยยี่สิบห้าบ่ได้แม่
อ่าดูเหมือนเป็นไซส์มินิแต่เครื่องเขาแรง
ครับ แต่เครื่องแรง
เครื่องแรงครับผมเครื่องแรงนะครับ
อ่า ว่าดูมาดูมาโอ้ยบอสบอสขา
เดี๋ยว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 พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหมู่บ้านเรามันต้องมี
ต้อง
เราต้องมี
มันต้อง
มีใช่ไหม
คนละคันใช่ไหมบอส
มีครบทุก
คนละคันใช่ไหม
ครบทุกหลัง
คนละคันใช่ไหม
สามหลังนี่นะครับ
นะ
สามหลังนี้เราต้องมีครับ
มันมันคือราคามันไม่แพงด้วยแหละ
เฮ้ยของเรามีคันใหญ่กว่านี้เด้
มือสองเราแค่ขับไปขับมามันไม่ได้แพงหรอก
ใช
เอาแค่นี้เอา
่
อืมแค่นี้แหละ
แค่นี้เราอยู่แค่นี้ครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอสขาบอสบอสไม่สนับสนุนลูกบ้านสักคนละคันเหรอคะ
อ่าลองนี่ก่อน ลองลอง ลอง
อันนี้ตามเว็บ
เบิ้
อ่า
ตลอดเลย
งเบิ้งเบิ้ง
อ่าอ่าอ่าขอขอขอสอบถามนะครับ
พี่ชิดพี่ชิดจะเข้าไปถามดู
เบิ้ง
ครับผม
จะสนับสนุนลูกบ้านคนละคันไหมครับ
โอ้โหเอาเอาเอาอะไรไปดี
นิ้วนิ้ว จะเบิ้งในแว่นตาไปนะ
ดูนะคะ ดูดูพี่เหน่งในเวอร์ชันนี้นะดูพี่เหน่งดูเอาเวอร์ชันนี้ดีๆนะอุเตอ
เอ็ด
ครับ
ขอขอ
รถแรงครับรถแรงครับ
ขอสอบถามได้ไหมครับผมครบครบแปดนาทีหรือยัง
ถามว่า ยังครับ
ยังค่ะยัง
เพิ่งจะหกนาทีครับ
ห้านาที
เพิ่งจะหกนาทีครับ
ห้านาทีอ่ะของยายอ่ะ
โอ้โหนี่มาใหม่เลย
พี่เหน่งต้องอยู่ให้เต็มแปดนะเออต้องเต็มแปดนะ
เรื่องอยู่ใช่ไหม เออ มันเป็นเขาบอกว่า รถมันชื่อว่ามังกี้
อ่
มังกี้
มัน
า
อ๋อ
จะมีอีกรุ่นหนึ่งเขากอริลล่ากอริลล่าท้ายมันจะยาวไปอีกนิดนึง
อ่าใช่ใช่ มันจะมีท้ายนิดนึง
คอยเสียเอา
อีกนิดนึง
ใช่
กอริลลา
เออกอริลล่า
นิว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 ก็ไปซุ่มดูเหมือนพี่เหน่งแหละ
กอริลลา
อ่า
และคราวเนี้ย
จัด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 
เดี๋ยวนาย
บอบอพอ
นะครับ
โพธิก็จะเอาแบบนี้แล้ว
สิจัดมันจัดบ่ได้พี่พี่ชิดบอกแล้วว่ามัน
เดี๋ยวพี่หนึ่ง
ครับ
เป็นรถรุ่นแบบมินิมินิ
ยัง
คือ
เจ้าก็เบิ่งโตข่อยกับผัวข่อยแหน่
คันเนี้ย ไม่คิดจะเผื่อคนนั่งสักหน่อยเหรอ
ไม่เผื่อเมย์นั่งเมย์นั่งนั่งไม่ได้
ไม่ไม่ไม่
นั่งตักบ่
เดี๋ยวคงต้องทำอีกนิดนึง
เขาห้องว่ารถเห็นแก่โตขึ้นผู้เดียวพอจบบ่ให้
ได้
ดูทุกท่านดูดู
ผู้อื่นบ่ให้หมู่นั่งนำ
ดูดูดูพี่เหน่งนั่ง มันไม่มีที่ให้คนอื่นนั่งได้เลยนะ
นี่ ไม่มีที่แล้ว
ไม่เขาเขาเป็นส่วนตัวโพธิ
ได้ไหม นี่
ไม่มันเป็นแบบ
ได้ไหม
เขาเป็นส่วนตัวค่ะ
มินิ มันเป็นมินิมินิน่ารัก
มันเป็นมินิ
คือ
อ่ะ
ที่ซื้ออันรถคันนี้มาเนี่ย จบปัญหาเรื่องของไปด้วย
ใช่เขานั่งคนเดียว
จบเลย
บอยาอย่าขอว่าสิคันเจ้าสิไปน้ำข่อยแล้วเจ้าเอาพ่วงมาพ่วงไปกับข่อยรถ
อย่าสิขึ้นสิขอครับ อย่าขึ้นสิขอครับรุ่นนี้ครับ
ขอไปน้ำนี่บ่ได้เลย
โอ้โหแว่นตาดิ
อีกทีอีกทีอีกทีพี่หนิงสตสตาร์ทเครื่องอีกทีสิ
นี่ มันจะสตาร์ทติดไหมเมื่อกี้ดู
ดูไฟดูไฟดูไฟดูครับ ดูไฟดูไฟนะฮะ
เออดูไฟเขาสิดูไฟเขามีลูกเล่นนะ
คือยัง อันนี้ต้อง
คือมันน่ารักดีอ่ะ
ต้องไปปรับนิดนึงนะ
เออจริง
เฮ้ยพี่หนิงมันเท่เท่ตรงไฟอ่ะ
นี่ ใช่เหรอ
จริง
ท้ายรถเจ้ามันจะออกแล้วนี่
นั่น
ถ่ายรถจอมันสิออกอีกบ่
สามสองห้าแปดนี่คุณเอง
โอ้ได้ทะเบียนรถ
นั่น
นี่
คุณเอง
เลขสวยเลขก็
นี่
คุณเองต้องให้ยายเจิม
สวยเลขก็สวย
โอเค โอเค
สามสองห้าแปด
ยายจะนั่งเลยไหม
ถ้ายายเจิมบ้านเจ้าเห็นบอกว่ามันมีปูตีปีศาจได้
ขับเลยไหม อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่เดี๋ยวค่อยมาเจิมวันหลัง
อุ้ยแต่น่ารัก
โอเค
น่ารักจริง ๆ และสีอ่ะ สีเหมาะมากพี่เหน่ง สีขาวดำเหมาะมาก
ฮะ
น่ารัก
ไอ้เจ้าคือเป็น เจ้าคือ
โอ้มีไดสตาร์ทด้วย
ตาไก่แท้
ไหนขอไฟอีกรอบสิพี่เหน่งขอไฟอีกสักรอบหนึ่ง
ยังยังไอ้นี่อยู่มันเป็นมือสอง
นี่นี่นี่
นี
โอ้ถ่ายไม่
่
ไฟดิสโก้
ได้
โอ้สุดยอด
แน่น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 
นิ้วโตหัวในกระบอก
ไปแล้วครับพ้นไปแล้วครับ
โอ้ยเนาะตะ
บานเด้
แต่รถมันไม่เหมาะสมกับตัวคน
มูตะมิ แอบ แอบมีความน่ารักรอบดึก โอ้
บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอามาจากไส
ย เพิ่นไปซุ่มซื้อกับน้องเมย์ตอนหัวค่ำนะคะวันนี้เนี่ยเพิ่นมาบอกอยู่ว่าเพิ่นจะไปดูรถ
บ่ที่แรก ที่แรกให้เพิ่นไปซุ่มซื้อเนาะ
เพิ่นไปดูรถนะครับเพิ่นไปดูรถ
นะคะ พอจะไปดูรถพอกลับมาตอนนี้นะคะ เพิ่นก็ได้รถตะมุตะมิขึ้นมา
โอ้ยครับผม
น่ารักเนาะ
แต่หักแต่แพง
เพิ่นล่องเพิ่นล่องรถครับเพิ่นล่องเครื่องครับผม
แล้วรถมีทะเบียนมีอะไร
ราคาเบาๆนะคะ ราคาเบาๆนะคะใครอยากซื้อให้กาแฟกกอกหรือซื้อให้พิชิตซื้อให้แม่รองหรือว่าซื้อให้ในตอนนี้นะคะ
อ่าครับผมนะครับ ครับผม
หมื่นหน่อย
นี่บอกราคาหมื่นบอก
อ่า
ๆหมื่นหน่อยๆ
ฮะ
สองหมื่นนะครับ
สองหมื่นครับ
หมื่นหน่อยๆ
ราคาเท่าไหร่นะ
สองหมื่นครับผม
มันจะมาเป็นคอนเทนต์ใหม่ทันทีเลยนะคะ
แต่ว่า
เราจะเปลี่ยนจากรถไฟฟ้ากลายเป็นมอเตอร์ไซค์
คุณเอง ถ้าสมมติว่าอัน
ครับผม
ทันที
เขาซื้อให้ยายนี่ไม่ถึงสองหมื่นดอก
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้กันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
เพราะว่าเอฟ
subscribe
ซี เขา
ครับ
อ่าเขาไม่จักพูดได้
เออ
อ่าไม่ถึงสองหมื่น
ครับ
นี่
อันนี้มือสองใช่ไหมสองหมื่น
มือสองมือสอง
เจ้าชื่อว่ามือสามสมบอก
มา shake hand shake
ถ้ามือหนึ่งมันมันจะ
โอ้
hand
ไม่ไม่ใช่
น่าจะแพง
บ่
ราคานี้ใช่ไหม
น่าจะแพง
มานะคะ
อ๋อ
คงไม่มีตังค์ซื้อเออผมผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
น่าจะแพงอยู่เนอะ
กด subscribe ให้กาแฟกกอกด้วยนะคะเราจะพยายามทำคลิป
เขาเรียกบอสแล้วไม่มีตังค์ซื้อได้ไงครับ
โอ้ยผม
สนุกๆให้ได้ติดตามชมกันนะคะ
ใช่ครับบอส
สวัสดีค่ะ
บอสขายเธอกู
เขาเรียกบอสแล้ว